ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สาม โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ เจ็ด นะคะ เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงบ่ายนี้ คุณครูจะสอนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ Let's read อ่านคล่องนะคะ ก่อนที่จะไปฝึกอ่านและก็แปลเนื้อเรื่องกัน เราไปฟังซีดีกันก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Track twenty-four. Let's read.
Can you read?
Today is Sunday. Lily, Judy, May, David, and Mark are free. What are they doing?
May is playing tennis with her friend. Judy is putting stamps in her album. Lily is playing the piano. David is swimming. Mark is in the kitchen. He is cooking.
เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านกันทันไหมคะนักเรียน แล้วแปลกันได้ไหม เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแล้วก็แปลไปด้วยกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ Let's read อ่านคล่อง Can you read ฟังและอ่านตาม Today is Sunday อ่านตามคุณครูค่ะ Today is Sunday แปลนะคะ Today แปลว่าวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายไว้ด้านบนนะคะ หน้านี้คุณครูจะตรวจด้วยนะคะ Sunday แปลว่าอะไรคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ ลืมเขียนวัน ลูกเขียนวันไปด้วย วัน ตรงนี้ วอะนอวัน วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ Lily อ่านตามครูค่ะ Lily Judy May David and Mark are free โอเค มาแปลกันค่ะ Lily Judy May David และ Mark นะคะ are free แปลว่า ว่างนะคะ มาอ่านประโยคต่อไปค่ะ What are they doing อ่านตามคุณครูค่ะ What are they doing What แปลว่าอะไร ให้เขียนด้วยนะคะ อ่า เขียนตามคุณครูเลยนะ They แปลว่าพวกเขานะคะ Doing กำลังทำ What are they doing พวกเขากำลังทำอะไร มาดูทีละภาพเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ May ค่ะ May is playing tennis with her friend อ่านตามครูนะคะ May is playing tennis With her friend. May มาแปลนะคะ May playing แปลว่ากำลังเล่นนะคะ Tennis ก็คือเทนนิส with แปลว่ากับนะคะ Her แปลว่าของหล่อน friend แปลว่าเพื่อนนะคะ เมย์กำลังเล่นเทนนิสกับเพื่อนของหล่อนนะคะ ในภาพนี้ มาดูภาพต่อไปค่ะ Judy is putting stamp in her album. อ่านตามครูนะคะ Judy is putting stamp in her album. Judy มาแปลนะคะ Judy putting แปลว่ากำลังใส่นะคะ stamp ก็คือ stamp in แปลว่าในนะคะ her แปลว่าของหล่อน album ก็คืออัลบั้มนะคะ Judy กำลังใส่สแตมป์ในอัลบั้มของหล่อนเนี่ยค่ะกำลังใส่อยู่เลย มาดูภาพต่อไปค่ะ Lily is playing the piano. อ่านตามคุณครูค่ะ Lily is playing the piano. Lily playing แปลว่ากำลังเล่นนะคะกำลังเล่น The piano ก็คือเปียโนนะคะ Lily กำลังเล่นเปียโนอยู่ มาดูภาพต่อไปค่ะ David is swimming. อ่านตามครูค่ะ David is swimming. โอเค เดวิดกำลังอะไรคะ ว่ายน้ำอยู่ swimming swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะ Mark is in the kitchen. He is cooking. อ่านตามคุณครูค่ะ Mark is in the kitchen. Mark อยู่ในห้องครัวนะคะ kitchen คือห้องครัว He is cooking. อ่านตามครูค่ะ He is cooking. เขากำลัง cooking กำลังอะไรคะ กำลังทำอาหารอยู่ โอเค หน้านี้ให้นักเรียนเขียนความหมายนะคะ แบบที่ครูเขียนนี้เลยนะคะ แล้วส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ ไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ อ่านแล้วตอบคำถาม อ่านประโยคและจับคู่ภาพกับประโยคนะคะ แล้วตอบคำถามด้านล่าง เขาให้นักเรียนจับคู่ภาพกับประโยคนะคะ ภาพจะอยู่ฝั่ง A อ่าประโยคจะอยู่ฝั่ง B นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เมย์เขาลากมาที่ playing tennis กำลังเล่นเทนนิส เมื่อกี้ค่ะ หน้าที่เราแปลค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ให้นักเรียนกลับไปดูหน้านั้นนะคะ ว่า Judy David Lily Mark กำลังทำอะไรนะคะ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับประโยคนะคะ แล้วตอบคำถามด้านล่างค่ะ What about you แล้วคุณล่ะ What do you do อืม แล้วคุณล่ะกำลังทำอะไรนะคะ What do you do คุณทำอะไร I ตอบมาเลยค่ะ นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เสร็จแล้วไปดูหน้าต่อไปค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ extra extra กิจกรรมเสริมทักษะค่ะ เวลาว่างคุณทำอะไร วาดภาพกิจกรรมที่นักเรียนทำในเวลาว่าง จากนั้นระบายสีให้สวยงาม และเขียนประโยคอธิบายภาพ มาดูกันค่ะ Worksheet ใบงาน Topic Free Time เรื่อง Free Time นะคะวันนี้ Free Time หมายถึงเวลาว่างนะคะ Name ชื่อเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Surname นามสกุล ภาษาอังกฤษนะคะ Number เลขที่ เขียนเป็นตัวเลข Class ชั้นนะคะ เขียนเป็น พี จุดสาม นะคะ My free time เวลาว่างของฉันทำอะไรให้นักเรียนวาดภาพเลยนะคะ เวลาว่างทำอะไร แล้วเขียนบรรยายนะคะ เขียนประโยคอธิบายภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ สักหนึ่งประโยค สองประโยคแล้วแต่นะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ